สวัสดีค่ะ วันนี้หมอริชจะมาทำคลิป Random นะคะ ในหัวข้อที่ว่า เขาอ่ะใช่คู่แท้ของคุณหรือเปล่านะคะ ถ้าใช่ทำไมเขาถึงทำให้คุณเสียใจหรือทำให้คุณสับสนลังเลนะรักหรือไม่รักนะเอาแน่เอานอนไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาให้พี่ไพ่ บอกกันเลยนะคะว่าเขาที่คุณคบหาดูใจอยู่เนี่ย เขาใช่ไหมนะคะใช่คู่แท้ของคุณไหมแล้วคุณควรจะไปต่อหรือพอแค่นี้กับเขาดีถ้าเขาไม่ใช่ หรือถ้าเขาใช่จะลงเอยยังไงนะคะเดี๋ยวให้พี่ไพ่ช่วยบอกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ขอดูพลังงานคุณก่อนนะคะ5ดาบ4ถ้วย คุณเป็นคนที่ มีอีโก้พอสมควรนะเป็นคนที่มีเสน่ห์ด้วยเป็นคนที่แบบว่า สวยหล่อเลือกได้อะนะคะ มีคนเข้ามาจีบคุณเยอะมากเลยอะแต่คุณไม่ค่อยสนใจใครนะคะ แล้วคุณก็เป็นคนที่ไม่ยอมลงให้ใครด้วยเหมือนกันอะถ้าจะมางี่เง่ากับคุณมาหาเรื่องคุณคุณก็แบบเถียงนะไม่ใช่คนที่แบบอ่อนแอคุณเป็นคนที่สู้คนแล้วก็เป็นคนที่ระแวงนิดนึงเพราะอาจจะด้วยความโดดเด่นของคุณหน้าตาดีของคุณมักจะมีคนที่อิจฉาคุณนะคะกลั่นแกล้งคุณก็เป็นได้เลยทำให้คุณรู้สึกว่า คุณต้องคอยระแวงอะระวังคนที่จะเข้าหาคุณนะคะเพราะคุณไม่รู้ว่าเขามาดีหรือมาร้ายหรือจะมาแกล้งคุณอีกนะคะ คุณเป็นคนที่ มีความมั่นคงนะคะในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะคุณบางคนอาจจะทำธุรกิจส่วนตัวของครอบครัวของตระกูลคุณก็ได้หรือทำกับที่บ้านคุณก็ได้นะคะหรือบางคนนะคะทำงานอยู่ในองค์กรที่มีความมั่นคงเสถียรมากๆนะคะการงานของคุณจัดได้ว่าดีทีเดียวคุณประสบความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานมากๆนะคะโดดเด่นเรียกได้ว่าเล่นตัวได้นะคะแล้วคุณก็เป็นคนช่างเลือกด้วยนะคะ เรามาดู พลังงานของเขาคนนั้นสิคนที่คุณ รู้สึกว่า เขาอะนะคะ แปลกๆเขาคนนั้นอะมีพลังงานยังไงบ้างดูสิ The Fool สมควรแล้วล่ะที่คุณจะรู้สึกว่าเขาแปลกๆไม่แน่ไม่นอน อะไรอีก ว่าก็เป็นคนที่ดูเหมือนแบบมีบุคลิกเจ้าชู้เหมือนกันนะเหมือนจีบเหลือเกินนะทักมาหาเช้าเย็นบทจะหายก็หายจ่อย นะคะเป็นคนที่เอาแน่เอานอนไม่ได้จริงๆนะคะดูลักษณะเขาเหมือนคนเจ้าชู้อะนะคะแต่จริงๆเขาเป็นคนที่แบบช่างเลือกนะคะเป็นคนที่ ไม่ได้มอบหัวใจให้กับใครง่ายๆ แล้วก็เป็นคนที่คิดมากเครียดนะคะ เขาเป็นคนที่น่าจะเคยเจ็บปวดผิดหวังมีปมในเรื่องของความรักมาก่อนนะคะ แล้วเขาก็เป็นคนที่ระแวงมากกว่าคุณอีกนะคะนอยเก่งนะคะขี้งอนขี้น้อยใจ ชอบคุณนะคะ แต่บางทีเขาก็แอบคิดเองว่าคุณอาจจะไม่ได้ชอบเขาก็ได้นะเขาก็เลยแบบแอบงอนแอบโกรธคุณเงียบๆแอบไม่พอใจคุณนะคะ แล้วเขาก็เหมือนกับคนที่ต้องแบกภาระอะไรมากมายอ่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องหน้าที่การงานการตัดสินใจอะไรต่างๆในชีวิตช่วงนี้ดูมันมีเรื่องให้เขาต้องคิดต้องเครียดนะคะ เขาเหมือนคนที่ต้องพยายามอย่างมากอะนะคะ คนอื่นอาจจะพยายามนิดหน่อย แต่เขาอะมากมากๆจริงๆนะคะ รวมถึงเป็นคนที่คิดมากด้วยนะคะ แต่ภายนอกดูแบบไม่ได้คิดอะไรเยอะนะ แต่จริงๆเป็นคนที่เซนซิทีฟคิดเยอะคิดหนัก แล้วก็เป็นคนที่ชอบแบบ เรียกได้ว่าอะไรอะชอบเอาชนะก็ได้นะถ้าคุณกับเขามีปัญหากันอะเหมือนก็ชอบหยั่งเชิงอะคุณเงียบเขาก็เงียบนะคะเขาก็จะทำเป็นแบบเรียกร้องความสนใจจากคุณน่ะ เพื่อให้คุณแสดงออกว่าคุณสนใจเขาหรือรักเขาหรือแคร์เขาอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะมีคำพูดหรือการกระทำให้คุณเดาใจเขายากๆนะหรืออาจจะเล่นเกมกับคุณก็ได้ในเกมอะนะคะนะทำให้คุณแบบสงสัยระแวงนะคะบทจะจีบคุณนะก็เข้ามาหาคุณถี่ๆทุกวันนะทักมาทุกวันบทจะเงียบหายก็หายไปเลยนะคะเพื่อดูปฏิกิริยาคุณนะคะคนคนนี้และยิ่งคุณเงียบคุณนิ่งไม่สนเนี่ยเขายิ่งเครียดมากเลยนะคะเนี่ยแล้วตอนนี้เขาคิดแล้วรู้สึกไงกับคุณคะเขาคนนี้คิดแล้วรู้สึกไงกับคุณคะคิงถ้วยอ้าวสามดาบอัศวินดาบ10ดาบโอ้เก้าไม้เท้าสำหรับเป็นเดทเขาคนเนี้ยจริงๆอ่ะเขารักคุณนะแต่เขาอ่ะเรียกได้ว่าปิดกั้นความรู้สึกตัวเองนะแสดงออกแบบตรงกันข้ามกับหัวใจนะคะไม่ค่อยพูดไม่ค่อยทำให้คุณได้รู้หรอกว่าเขารักคุณจริงๆเขารักคุณมากนะไอ้ที่เขาแบบมามาหายหายหรือวนไปวนกลับก็เพราะเขารักคุณนั่นแหละนะคะเขาไม่ได้อยากจะปล่อยคุณไปนะคะแต่ว่าด้วยตัวเขาเองนะคะเขารู้สึกว่า คุณน่าจะมีตัวเลือกเยอะนะ คุณอาจจะมีคนอื่นก็ได้ คุณอาจจะมีคนของคุณนะ เพราะเวลาที่เขาเงียบหรือเขาลองใจคุณนะคะ ใดๆก็ตามคุณก็จะเงียบนิ่งนะคะ คุณก็จะเฉยๆมีความสุขของคุณไป เขาก็เลยรู้สึกว่าคุณไม่แคร์ไม่แยแสเขาเลย คุณต้องมีคนรักหรือคนที่อยู่ในใจอยู่แล้วแน่ๆเลยอะ มันทำให้เขาหงุดหงิดโมโหมากๆ ถามว่าเขาเจ็บไหม เขาเจ็บปวดมากนะ เขารู้สึกว่าเขาก็เหนื่อยล้ากับความสัมพันธ์ตรงนี้ ใจหนึ่งก็อยากจะจบนะคะ อยากจะตัดคุณให้ได้ แต่อีกใจหนึ่งเขาก็ตัดไม่ได้อะ เพราะตัดไปอะมันก็เจ็บที่ตัวเขาเจ็บที่หัวใจเขานะคะ เขาวนเวียนกลับมาคิดถึงแต่คุณน่ะนะ ตามส่องตามดูคุณตลอด แล้วก็หงุดหงิดด้วย ขี้หึงขี้หวง อยากจะแบบกระชากคุณมาถามเลยว่ารักเขาไหม จะเอายังไง จะไปต่อหรือเปล่า นะ หรือว่าจะจบกันถาวร จะเอายังไง คือเขาก็อยากจะกระชากมาถาม แต่เขาก็ทำได้แค่เพียงแบบนั่งกอดอกเซ็งๆ นะ ทำอะไรไม่ได้ อยู่คนเดียวเงียบๆปลีกวิเวก หรือไม่ก็อาจจะไปดิ้งไปดื่มกับเพื่อนนะ แล้วก็นั่งเซ็งกอดอกนะ คิดถึงคุณส่องคุณนะคะ เขาก็ยังชอบคุณอยู่รักคุณอยู่นะ แต่ดูเขาดูแบบ รู้สึกเจ็บปวดคิดเองเออเอง น้อยใจเองนะ งี่เง่าเอง คิดว่าคุณไม่รัก คิดว่าความรักมันจบไปแล้วนะคะ และจริงๆแล้วเนี่ย เขาอะอยากให้คุณ take action ยังไงกับเขา เขาอยากให้คุณ take action ยังไงกับเขา หกดาบ The Fool อัศวินเหรียญ เขาก็อยากให้คุณแบบแสดงออกอะนะ ทำประหนึ่งว่า ทำให้เขารู้ว่าคุณรักเขาอะ จริงๆคนคนนี้เขาอยากเห็นคุณเจ็บปวดเหมือนกันนะ เขาอยากเห็นคุณรู้สึกรู้สากับเขาบ้างอะ เวลาที่เขาเงียบหายไปนะคะ หรือเวลาที่เขาแบบพยายามจะยั่วคุณว่าเขาดูดีมีเสน่ห์มีคนเข้าหาเยอะอะนะ ดูเหมือนมีความเจ้าชู้อะไรแบบที่คุณหึงหวงหรือแสดงออกว่าเจ็บปวดหรือโพสอะไรเศร้าๆอกหักเสียใจตรอมใจบ้าง ถ้าคุณรู้สึกเจ็บปวดนะคะ เสียใจเขาจะรู้สึกดีอะ อันนี้มันก็ไม่ดีเนาะ ความคิดของเขานี่มันแย่มากเลยเนี่ย บ้าเหรอ พิสูจน์ความรักด้วยการทำให้อีกฝ่ายหนึ่งหึงหวงเจ็บปวดอะ แค่คิดก็ไม่เข้าท่าแล้วอะ เขาอยากให้คุณเนี่ยหมอไม่ได้อะไรเลยนะหมอไม่ได้ยุยงอะไรทั้งสิ้นแต่หมออ่านพลังงานแล้วแบบ หมั่นไส้ตาคนนี้จังเลยอะนะคะเขาอยากให้คุณพยายามทำทุกอย่างเพื่อเขาบ้าง พยายามเข้าหาเขาทักไปหาเขาหรือไม่ก็เดินทางไปพบไปเจอกับเขาเลยนะคะเขาอยากจะนั่งแบบกอดอก นะงอนปั้นปึ่ง แล้วเขาก็อยากให้คุณน่ะ ไปแสดงออกหรือบอกกับเขาว่า คุณรักเขาเหมือนเดิมเขาเป็นคนที่มีค่ามากที่สุดสำหรับคุณ นะคุณเลือกเขา เขาอยากจะแบบให้คุณทำแบบเนี้ยนะ เจ็บปวด แล้วก็พยายามทำงานในความสัมพันธ์พยายามตื้อตื้อตื้อเขาไม่ว่าเขาจะงอนงี่เง่าแค่ไหนคุณก็ต้องตื้อคุณก็ต้องทักหาเขาก่อน คุณก็ต้องอยู่ตรงนี้หันมาเมื่อไหร่ก็เจอ ดูนิสัยเขานะคะถ้าคุณเงียบอะ ถ้าคุณเงียบต่อไป ไม่ take action ไม่ทำอย่างที่เขาต้องการเนี่ย กระเด็นออกมาเอากระเด็นออกมาอะไรเนี่ยอัศวินดาบเก้าไม้เท้า ตาคนนี้นี่ใจร้อนนะหงุดหงิดนะหงุดหงิดมากด้วย ไม่ไปไหนอะนะยังพยายามหันมามองอยู่ด้วยเมื่อไหร่คุณจะง้อเมื่อไหร่คุณจะทักไปหาเขา เมื่อไหร่เนาะเมื่อไหร่หงุดหงิดทนไม่ไหวแล้วโว้ยอะไรอย่างเงี้ยดูพลังงานเขาแรงมาก นะนี่ขนาด ถามว่า <laughs> ถ้าคุณไม่ทำตามที่เขาแบบ คิดไว้อย่างเงี้ยคุณไม่เล่นเกมกับเขาอ่ะเขาจะ ทำยังไงดูสิพลังงานออกมาไม่พอใจมาก เดี๋ยวเรามาเจาะเลย ว่าถ้าเกิดคุณยังเงียบอยู่ต่อไปไม่ได้เล่นเกมตามน้ำไปกับเขาเนี่ย นะคะ เขาจะทำไงคุณต่อไป เด็กถือเหรียญ สี่ถ้วย The Lover มาแล้ว โอ้โห ห้าดาบ สี่ไม้เท้า ใต้สำรับเป็น สามถ้วยโอ้ห้าถ้วยเสียใจหกถ้วยโอ้ ถ้าคุณนิ่งคุณไม่สนใจเขานะ เขาเองนั่นแหละจะเป็นฝ่ายที่แบบ ทนไม่ได้เขาเองก็ยังรักคุณอยู่ไม่ปล่อยคุณอ่ะคุณยังเป็นคนที่มีคุณค่าในสายตาเขาอ่ะเป็นคนที่เขารักและเทิดทูนมากๆนะคะเขาก็ยังคาดหวัง นะคะว่าคุณจะอยู่ตรงนี้ นะคะไม่ไปไหน เนี่ยเขาจะเป็นฝ่ายเข้าหาคุณเองนะ คุณก็อาจจะแบบ สวยหล่อเลือกได้ไงนะคะ เขาก็รู้ พอคุณนิ่งเขาก็จะแบบ เริ่มต้นแล้วนะมาขอโอกาสจากคุณ นะคะ พริ้วมาเลยอ่ะนะคะ เอาดอกไม้มาให้คุณนะคะ ดีกับดีกันนะ อะไรแบบนี้หรือไม่ก็ทักมาทำเป็นแบบ ที่รักทำอะไรอยู่ทำเป็นไม่ดูไม่ชี้ก็ได้นะ เพราะอะไร เพราะเขารักคุณ ไพ่ออกมา รักคุณ นะ แต่ก่อนเนี่ย ไม่พอใจอะไรก็หุนหันพลันแล่นนะคะ พูดกับคุณไม่ดีทำให้คุณเสียใจทำให้คุณไม่เข้าใจทำให้คุณเข้าใจผิด นะปากดีใส่คุณ หรือถ้าเป็นไม่สนใจคุณนะเดินจากคุณไปก็ได้นะคะ หรือพยายามจะยั่วให้คุณแบบมี feedback อ่ะแต่คุณก็ไม่คุณก็ไม่โต้เถียงด้วยแต่ตอนนี้เขาจะไม่เถียงคุณแล้วนะเขาจะเปลี่ยน นะนิสัยแย่ๆนะให้กลายเป็นคนที่น่ารัก นะ จะพยายามเห็นไหม พยายามเข้าหาคุณ เขาคนนี้ก็จะพยายามปรับเปลี่ยนตัวเองนะใช้วิธีการใหม่เนี่ยเพราะเขารู้ว่าการที่เขาเอาชนะค้าคานกับคุณหรือเรียกร้องความสนใจจากคุณมันไม่ได้เรื่องอ่ะไม่ได้เรื่องได้ราวแล้วยิ่งจะทำให้สถานการณ์ดูแย่ลงไปอีก นะคะเขากลัวว่าเขาจะต้องแบบเสียคุณไปอ่ะทีนี้เขาจะกลับมาทำตัวน่ารักกับคุณนะคะจะทำแบบ ชวนคุณไปเที่ยวนะคะจะอกเอาใจคุณ นะคะจะชวนคุณออกไปเฉลิมฉลองไปกินเที่ยวดื่มนะคะไปทำโรแมนติกนะทำเหมือนคนปกติที่เขารักกันนะคะอยากดูหนังก็พาคุณไปนะอยากไปเที่ยวพักผ่อนก็พาคุณไปเอาอกเอาใจคุณคุณอยากทานอะไรเขาก็จะเอาใจคุณนะคะจะคลอเคลียอยู่คุณไม่ห่างจะแสดงออกคุณรู้ว่าเขารักคุณนะคะทั้ง3ถ้วยเนี่ยเห็นไหมแล้ว4ไม้เท้า The Lover คนคนนี้ก็จะทำให้คุณเป็นแฟนเขาให้ได้นะคะเขาจะสารภาพรักกับคุณนะคะ เนี่ยดูสิมีไพ่เห็นไหม ทัชมาฮาลนะคะเป็นสัญลักษณ์ของความรักนะคะสถานที่ที่บ่งบอกถึงความรัก นะคะเขาก็จะแบบอาจจะพาคุณไปเที่ยวที่นี่ก็ได้นะ แล้วเขาก็มีแผนที่จะแต่งงานกับคุณด้วยนะไพ่สี่ไม้เท้าออกมา บางทีคุณกับเขาเนี่ย นะคะ อาจจะเป็น twin flame กันก็ได้นะเพราะมันมีช่วงเวลาของการที่แบบวิ่งไล่วิ่งหนีวิ่งตามไม่เข้าใจกันแต่ก็รักกัน นะคะแต่ก็ไม่ถึงกับทำร้ายกันมันเป็นแค่ความคิดที่เอาชนะคะคานกันความไม่เข้าใจกันนะคะแต่คุณก็เลือกที่จะนิ่งเลือกที่จะเงียบนะคะ ไม่โต้ตอบนั่นแหละถูกต้องแล้วนะคะมันทำให้เขาต้องคิดใหม่ทำใหม่ และเขาจะต้องเปลี่ยนตัวเองนะคะเพราะพลังงานบวกจากคุณดึงดูดเขากลับมาไวมากนะคะยิ่งคุณนิ่งเฉยและพัฒนาตัวเองให้ดียิ่งขึ้นยิ่งขึ้นนะคะ โฟกัสในเรื่องที่ คุณอยากจะสนใจจริงๆไม่ใช่โฟกัสที่เขาคุณโฟกัสที่หน้าที่การงานการเงินความมั่นคงของชีวิตความสุข นั่นแหละยิ่งทำให้เขาตื่นรู้ได้เร็วนะคะสะกิดให้เขาหันกลับมามองได้เร็วแล้วสะกิดให้เขาปรับเปลี่ยนตัวเองได้เร็วเพราะถ้าเกิดคุณไม่เปลี่ยน นะคะเขาก็ไม่เปลี่ยนถ้าเกิดคุณวิ่งตามเขาเขาก็จะวิ่งหนีคุณมันจะเป็นอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดคุณนิ่งปุ๊บเนี่ยกลายเป็นว่า เขานั่นแหละนะคะจะต้องพยายามเข้าหาคุณนะคะ จะไม่ทำตัวงี่เง่า จะไม่ทำตัวเอาแต่ใจ จะไม่หลงตัวเองต่อไปอีโก้ทั้งหลายทั้งปวงที่เคยมีมาตั้งแต่เกิดก็จะลดลงไปเลย นะคะเพราะรู้แล้วนี่ว่าคุณมีอำนาจเหนือใจเขาอะนะคะ เพราะอะไรเพราะคุณทั้งคู่ก็เคยสร้างบุญกุศลด้วยกันนะคะ เป็นคู่ของกันและกัน มาตั้งแต่อดีตชาติแล้วนะคะ ชาตินี้เขาก็หนีคุณไปไม่พ้นหรอกเขา ไปได้ไม่ไกลนะก็คิดถึงแต่คุณก็ต้องวนกลับมาวนกลับมา สุดท้ายก็ต้องยอมสยบเองแหละนะแพ้ความดีของคุณนะคะ มีเกณฑ์ว่าเขาจะแต่งงานกับคุณด้วยนะคะเนี่ย สรุปแล้วนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่จะลงเอยอย่างไรคะ เพราะเขาว่ากลับมาแน่นอนเขาไม่ยอมสูญเสียคุณไป และแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่จะลงเอยอย่างไร ห้าถ้วย10เหรียญ ว้าว6ถ้วยจริงๆด้วยที่เมื่อกี้หมอบอกแล้วว่าคุณทั้งคู่ เป็นคู่ของกันและกัน ให้ตอบตรงมากเลยนะเนี่ยดูสิ สุดท้ายแล้วอ่ะเขาอ่ะนะคะ จะทนความเสียใจไม่ได้หรอกนะที่จะต้องสูญเสียคุณไปอ่ะเขา move on ไม่ได้ เห็นไหมเขาเหงาเศร้าเปล่าเปลี่ยวหัวใจร้องไห้กอดตัวเองนะคะในวันที่ไม่มีคุณ ในวันที่คุณไม่สนใจเขาแล้วอ่ะ นั่นแหละจะทำให้เขาตื่นรู้นะคะจากที่ผ่านมาเขาทำงี่เง่าอ่ะเล่นเกมกับคุณทำเยอะกับคุณนะคะพยายามลองใจคุณพยายามจะให้คุณวิ่งเข้าหาเขา นะคะเรียกร้องความสนใจทุกสิ่งอย่างแต่คุณไม่เล่นไปตามเกมเขานะคะนั่นการดัดนิสัยเขาไปในตัวนะคะให้เขาได้ปรับเปลี่ยนเป็นคนใหม่ที่ดีขึ้นนะคะ และคุณทั้งคู่จะได้เป็นครอบครัวกันนะคะ10เหรียญนะคะจะเป็นบ้านนะคะเป็นครอบครัวที่อบอุ่นนะคะพอเขาเปลี่ยนตัวเองปุ๊บเนี่ยนะคะเขาก็จะกลายเป็นคนที่อบอุ่นจริงจังมั่นคงนะคะอารมณ์เสถียรไม่ขี้น้อยไม่คิดมากไม่ระแวงไม่ใจร้อน นะคะไม่เรื่องเยอะไม่เอาแต่ใจนะคะเขาจะกลายเป็นแบบ คนที่ดีนะคะเป็นคู่ที่ดีนะคะเป็นครอบครัวที่ดีกับคุณทีเดียวนะคะคุณทั้งคู่จะได้ลงเอยแต่งงานกันนะคะ และ ใบสุดท้ายนะคะ Six of Cups เพราะคุณทั้งคู่เป็นคู่บุญคู่บารมีกันนะคะเป็นคนที่เคยครองคู่อยู่ด้วยกันมาหลายภพชาตินะคะเคยช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะคะบางคนอาจจะเคยช่วยเหลือเกื้อกูลกันในชาติภพนี้นะคะ คนที่มีพลังงานฝ่ายหญิงก็อาจจะเคยแบบ ช่วยเขานะคะ ทั้งทางตรงและทางอ้อม ส่วนคนที่มีพลังงานฝ่ายชายก็มีอะไรก็นึกถึงเธอ ก็เอาสิ่งของเหล่านั้นมาให้เธออยู่เรื่อยๆ เห็นอะไรก็คิดถึงเธอก็ซื้อมาฝากนะคะ และในอดีตชาติคุณก็ทำอย่างนี้ต่อกันเสมอๆนะคะ คอยช่วยเหลือกันในทุกๆเรื่องนะคะ สร้างบุญบารมีมาด้วยกัน ชาติภพนี้คุณก็ได้มาครองคู่กัน ก็ได้มาพบเจอกันอีกนะคะ กลายเป็นความรักนะคะ ที่มีแต่ความสุขนะคะ ที่มีแต่ความสมหวัง เป็นบ้านที่อบอุ่นนะคะ เป็นความรักที่เมตตาต่อกันนะคะ และมีความสุขมากๆด้วย ราศีที่เกี่ยวข้องระหว่างคุณกับเขานะคะ คือราศีอะไร ราศีตุล ราศีพฤษภ ราศีกุม ราศีกัน ราศีที่เกี่ยวข้องระหว่างคุณกับเขานะคะ ราศีแรกคือราศีตุลนะคะ หรือผู้ที่เกิดในวันที่ 23 กันยา ถึงวันที่ 23 ตุลานะคะ เป็นธาตุลมนะคะ ราศีถัดมาคือราศีพฤษภนะคะ หรือผู้ที่เกิดวันที่ 20 เมษา ถึงวันที่ 20 พฤษภานะคะ เป็นธาตุดินนะคะ และราศีถัดมาคือราศีกุมนะคะ หรือผู้ที่เกิดในวันที่ 20 มกราถึงวันที่ 18 กุมภานะคะ เป็นธาตุลมอีกเหมือนกัน และราศีสุดท้ายนะคะ ราศีกันหรือผู้ที่เกิดวันที่ 21 พฤษภาถึงวันที่ 21 มิถุนายนนะคะ เป็นธาตุลมอีกเหมือนกันนะคะ และจะเป็นธาตุอะไรก็ได้ หรือเป็นราศีใดก็ได้นะคะ เพราะว่าหมอเปิดให้เพื่อเป็นไกด์ไลน์เฉยๆนะคะ เรามาดูกันนะคะ Key of Love อยากบอกอะไรคุณคะ Key of Love อยากบอกอะไรคุณใน random นี้ค่ะ ให้ Key of Love อยากบอกอะไรคุณใน random นี้ค่ะ ข้อจำกัดนี่ไงเนี่ย เขาอะมีข้อจำกัดเยอะ ไม่กล้ารักคุณนะปิดใจตัวเองเนี่ยต้องเลือกเห็นไหมเหมือนเขารู้สึกว่า เขาอะถูกเลือกอะคุณมีตัวเลือกมากมายอะนะเขาอยากให้คุณอะ รักเขาเลือกเขา นะคะ อยากเก็บคุณไว้นะคะเนี่ยข้อจำกัดอยากเอาคุณมาขังไว้ในกรงเลยกระบองเพชรเขารู้สึกว่า ความรักมันจืดชืดมันแห้งมากเลยอะมันเหมือนอยู่ในทะเลทรายขาดน้ำมันร้อน มันไม่มีความสุขมันเหี่ยวเฉามากเลยอะนะถ้าได้น้ำมารดมันจะใจฟูมันจะดีกว่านี้เขารู้สึกว่า คุณน่ะไม่ได้สนใจเขาเลยอะ พังอะใจเขาพังไปหมดแล้วอะในช่วงเวลานี้อะ และ ของขวัญจริงๆแล้วคุณทั้งคู่อาจจะเคยมีของให้กันและกันเสมอๆเวลาที่คุณดีกันเวลาที่คุณจีบกันคุณรู้จักกันคุณก็มักจะมีของขวัญหรืออะไรก็ตามติดไม้ติดมือมาให้กันและกันเสมอๆถึงไม่ใช่สิ่งของก็เป็นคำพูดหรือกำลังใจก็ตามคนคนนี้ก็ยังอยากจะได้สิ่งนั้นอยู่นะ หรืออีกนัยหนึ่งเขาอาจจะมองว่าคุณเป็นของขวัญในชีวิตเขาก็ได้นะคะที่มีคุณก้าวเข้ามาเนี่ยแต่เขาเพียงแต่ปิดบังตัวเองอะนะคะ ไม่ยอมเปิดเผยหัวใจตัวเองนะคะ เล่นไมค์เกมและอะไรอีกนี่ไงขอโทษโปรดคืนดี <laughs> สมน้ำหน้า <laughs> ร้องไห้แงๆเลยดูสิ ร้องไห้ตาฉ่ำหมดแล้วเนี่ยนะเขาแบบเขาอยากขอโทษคุณนะ ดีกับผมเถอะนะที่ผ่านมาผมเยอะไปอ่ะผมผิดไปแล้ว ถามใจตัวเองนะคะให้บอกว่า คุณลองถามใจตัวเองนะว่าคุณจะเอายังไงนะคะ และอะไรอีก หลบคุณไม่น่าจะหลบนะแต่เขาอะนะดูเหมือนหลบหลบ ซ่อนๆ นะหลบหลบซ่อนๆคุณไปอะนะเวลาที่เขารู้สึกว่าคุณไม่รักคุณไม่ใส่ใจเขาอะเขาก็มัวแต่เหมือนเต่าอยู่ในกระดองอะไม่กล้าแสดงออก นะนั่งเอาแต่ร้องไห้ฉ่ำไปอะแล้วก็คิดลบน้อยใจเองเออเองนะหลบหลบไป เนี่ยโหพูด ยังไม่ทันขาดคำ ว่าเขาอยากให้คุณสนใจเรียกร้องความสนใจนี่ไง นะที่เขาหลบไปหรือมาหายหายหรืออะไรก็ตามเนี่ยเขาอยากให้คุณสนใจ เรียกร้องความสนใจมากเลยแต่คนเนี้ยนะคะ อยากให้คุณแบบทักไปหาเขาง้อเขา ทำอะไรอยู่เป็นอะไรหรือเปล่างอนง้อเยอะๆเนี่ยคนนี้เยอะ เดี๋ยวขออีกสัก2ใบแล้วกัน ฟ้าหลังฝน เนี่ยฟ้าหลังฝนทำไม ใบหนึ่งโอ้โห ดู จบแรงอ่ะดูสิวิวาพาฝัน ฟ้าหลังฝนแน่นอนมันต้องงดงามเสมอนะเขาก็คาดหวังว่า คุณกับเขาจะได้แต่งงานลงเอยกันแน่นอนนะสอดคล้องกับไพ่ทาโร่เมื่อกี้นี้เลยว่าคุณจะได้อยู่กันเป็นบ้านเป็นครอบครัวนะคะไพ่เกียร์เบอร์กอมบอกว่ามีเกณฑ์ว่าเขาจะขอคุณแต่งงานด้วยนะ วิวาพาฝันนะคะไพ่โรแมนเจอร์อยากบอกอะไรคุณคะเดี๋ยวเรามาดูกัน ไพ่โรแมนเจอร์อยากบอกอะไรคุณคะ New Love เนี่ยแหละนะคะคนคนนี้ที่คุณคบหาดูใจอยู่เดี๋ยวเขาจะกลับมาเป็นคนใหม่นะเขาจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะกลับเป็นคนใหม่ที่เวอร์ชั่นที่ดีที่สุดสำหรับคุณเป็นความรักครั้งใหม่เลยแหละ นะ และอะไรอีก Children นั่น เป็นไปได้ว่าเขา มีลูกกับคุณด้วยนะคะเนี่ย หรืออีกนัยหนึ่งนะคะ เด็กๆนะคะ อาจจะมีส่วนในเรื่องของความรักของคุณนะคะ เป็นตัวเชื่อมโยงให้คุณกับเขาได้กลับมาคืนดีกัน กลับมาพูดคุยกันก็ได้ หรืออีกนัยหนึ่งคือให้คุณทั้งคู่ ทำตัวเป็นเด็กๆบ้างก็ได้นะ เพราะถ้าเป็นผู้ใหญ่แล้วมันต้องเก๊กต้องฟอร์มต้อง เรียกได้ว่า ข้อจำกัดเยอะหรือเฟกใส่กันนะคะ ไม่แสดงออกถึงความรู้สึกข้างใน มันอึดอัด ก็ทำตัวเป็นเด็กๆ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ รักก็รัก แสดงออก มีความสุขก็ยิ้ม เสียใจก็บอกกันตรงๆ แค่นั้นเอง ไม่มีอะไรยากนะคะ ในความรัก เยอะ และ Keep open mind เปิดใจพูดคุยกันนะคะ เขาหรือเธอคนนี้อาจจะไม่ใช่สเปคของคุณนะคะ หรืออาจจะมีความแตกต่างจากคุณนะคะ ในหลายๆเรื่อง เช่น เชื้อชาตินะ สัญชาติ ศาสนา สีผิว วัฒนธรรม หรือฐานะ หรือใดๆก็ตามนะคะ แต่เขาคนนี้ นะคะ คือคู่แท้ของคุณนะคะ ลองเปิดใจคุยกัน ค่อยๆศึกษากันไป แล้วคุณจะได้รู้ว่า เนี่ยแหละคนที่ใช่นะคะ และยังไงอีก Express your love โอ้โห ให้เชียร์ให้คุณลุยต่อไปข้างหน้าเลยนะกับคนคนนี้นะคะ ไม่ต้องถามแล้วว่าไปต่อหรือพอแค่นี้ คือลุยเลยค่ะ ไปเลยค่ะ เพราะว่าเขาคือคู่แท้ของคุณ และต่อไปเนี่ย คุณคู่จะได้มีช่วงเวลาแห่งความสวีทโรแมนติกกันมากๆด้วยนะคะ คุณจะได้รักกันนะคะ เปิดใจคุยกัน นะคะ ลุยค่ะลุย และ Love yourself first นั่น นะคะ จบด้วย love yourself first นะคะ แต่อย่าลืมรักตัวเองนะคะ รักตัวเองก่อนนะคะ รักตัวเองไม่ใช่หมายความว่าเห็นแก่ตัวนะ รักตัวเองในแง่นี้คือ เป็นตัวของตัวเอง คิดดี คิดบวก มีความสุข มีน้ำใจ ไม่ต้องรอพลังงานความรักจากใคร ไม่โหยหาความรัก ไม่เรียกร้อง จะต้องแบบอยู่ด้วยกันตลอดเวลา เธอทำอะไรอยู่ที่ไหน นะ ต้องพึ่งพาพลังงานความรักจากเขาไม่จำเป็นนะคะ ถ้าคุณรักตัวเองเป็นคุณมีความสุข พลังงานความสุขของคุณอาจจะดึงดูดนะคะ เขาเข้ามาในชีวิตเร็วขึ้นนะคะ จะดึงดูดให้เขา อยากกลับเข้ามา อยากเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นให้บอกว่าให้คุณ รักตัวเองก่อนนะคะ แล้วเขาถึงจะรักคุณและเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคุณและคุณจะได้คนรักที่ จริงจังจริงใจและเป็นคู่แท้ของคุณ คุณจะมีช่วงเวลาที่สวีทโรแมนติกต่อกันแน่นอนนะคะ ยังไงก็ตามหมอก็ขออวยพรให้คุณทุกคนสุขสมหวังในความรัก และขอทุกคนน้อมรับไปแต่พลังงานบวกๆนะคะ แล้วพบกันใหม่กับหมอริชในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ